อุปสรรคของการเดินเรือสินค้าในสมัยโบราณตั้งแต่เมื่อหลายพันปีก่อน ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของฟ้าฝนหรือคลื่นลมที่ไม่เป็นใจเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงโจรสลัดซึ่งคอยไล่โจมตีเรือสินค้า คุกคามตามเส้นทางการเดินเรือ สร้างความหวาดกลัวไปทั่วท้องทะเลในน่านน้ำต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เส้นทางการค้าสำคัญที่เชื่อมระหว่างทวีปยุโรปและเอเชีย แม้ว่าทางการจะพยายามตรวจตราอย่างสุดกำลัง ก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งการปล้นสะดมทางทะเลเหล่านี้ได้ จนกระทั่งต้องอาศัยความร่วมมือจากกองทัพโรมัน จัดตั้งกองเรือขนาดใหญ่เพื่อจับกุมและลงโทษบรรดาโจรสลัด จึงสามารถปราบปรามโจรสลัดเมดิเตอร์เรเนียนได้ในที่สุด ซึ่งเรื่องราวตลอดระยะเวลาหลายพันปีที่เหล่าโจรสลัดออกอาละวาดจะร้ายกาจขนาดไหน และต้องใช้กลวิธีใดในการปราบปราม เรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ หนึ่ง โจรสลัดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโบราณ โจรสลัดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมีช่วงเวลาที่เฟื่องฟูในการปล้นสะดมมากกว่าเรื่องราวของโจรสลัดในฝั่งทะเลแคริบเบียน มีบันทึกเรื่องการออกอาละวาดหากินมานานนับพันปี โดยแม้จะถูกกล่าวถึงครั้งแรกโดยชาวอียิปต์โบราณ แต่ก็มีการสันนิษฐานว่าโจรสลัดในเมดิเตอร์เรเนียนน่าจะมีมาก่อนอารยธรรมอียิปต์โบราณ สาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นที่รู้จักในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์และมีลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นทะเลภายในที่ล้อมรอบไปด้วยแผ่นดิน บางส่วนเป็นพื้นที่ขรุขระและเป็นเนินเขาหรือภูเขา ผู้ที่อยู่อาศัยในแถบนี้จึงต้องพึ่งพาทรัพยากรทางทะเลเป็นหลักมากกว่าการทำเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่จึงมีเรือเป็นของตัวเอง มีทักษะในการเดินเรือที่ดี และมีความรู้เกี่ยวกับแนวชายฝั่งและเส้นทางเดินเรือในท้องถิ่น จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้คนบางกลุ่มจะหันไปเป็นโจรสลัด ก่อนหน้าที่เรือคาราเวลจะประดิษฐ์ขึ้นในศตวรรษที่ สิบห้า ผู้คนในสมัยโบราณไม่สามารถแล่นเรือข้ามทะเลภายในไประยะทางไกลๆได้ การเดินเรือส่วนใหญ่จึงถูกจำกัดให้ใช้เส้นทางเดินเรือเพียงไม่กี่เส้นทางตามแนวชายฝั่งเท่านั้น โจรสลัดจึงใช้อ่าวต่างๆ ซ่อนกองเรือและแอบซุ่มโจมตีได้โดยไม่ถูกจับกุม เมื่อติดกับดักโจรสลัดเข้า เรือสินค้าที่บรรทุกสินค้ามาเต็มลำจนเคลื่อนที่ได้ช้า ก็มักไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องยอมแพ้ นอกจากนี้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะพื้นที่ในท้องถิ่นยังช่วยให้โจรสลัดหลีกเลี่ยงจากการถูกโจมตีและถูกกองเรือของทางการจับกุม และในเวลาเดียวกันดินแดนต่างๆก็มักใช้บริการโจรสลัดในช่วงสงครามเพื่อช่วยในการรบทางทะเล ในบางภูมิภาคที่ขึ้นชื่อในเรื่องของแหล่งกบดานของโจรสลัดยังช่วยให้เศรษฐกิจในท้องถิ่นดีขึ้นจากกิจกรรมทางการค้าที่สำคัญสุดอย่างหนึ่งของโจรสลัดนั่นคือการค้าทาส จึงไม่น่าแปลกที่โจรสลัดในแถบเมดิเตอร์เรเนียนโบราณจะสามารถยืนหยัดหากินมาได้เป็นเวลานาน สอง โจรสลัดในอียิปต์โบราณ โจรสลัดเมดิเตอร์เรเนียนถูกกล่าวถึงครั้งแรกในอียิปต์ ซึ่งในเวลานั้นดินแดนของฟาโรห์เป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ทรงอำนาจที่สุด และมีเรือสินค้าทุกประเภทแล่นเข้าออก จึงกลายเป็นเป้าหมายที่ล่อตาล่อใจสำหรับเหล่าโจรสลัด โจรสลัดเหล่านี้ไม่มีความจงรักภักดี โจมตีเรือทุกลำโดยไม่สนใจว่าจะเป็นเรือของใคร ทำให้พวกเขาเป็นโจรสลัดตัวจริงกลุ่มแรกที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ โดยอาจจะเป็นหนึ่งในสองกลุ่มโจรสลัดที่กล่าวถึงในบันทึกที่เขียนขึ้นในรัชสมัยของฟาโรห์อาเคนาเตน หรือฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่สี่ นั่นคือจดหมายอามานา ซึ่งบันทึกข้อความจดหมายโต้ตอบทางการทูตระหว่างฟาโรห์กับผู้ปกครองที่เป็นพันธมิตร และข้าราชบริพารที่ครอบคลุมถึงปัญหาเร่งด่วนมากมาย รวมถึงปัญหาโจรสลัด ดูเหมือนว่าฟาโรห์จะประสบปัญหาจากกลุ่มโจรสลัดที่แตกต่างกันสองกลุ่ม คือกลุ่มลุกกากับกลุ่มเชอร์เดน แม้ว่ากองเรืออียิปต์จะพยายามอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่สามารถจัดการปัญหานี้ได้ และส่งผลเสียอย่างมากต่อการค้ากับความมั่นคงในภูมิภาค กลุ่มโจรสลัดลุกกาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของชาวทะเลที่อื้อฉาว น่าเกรงขามและลึกลับ ซึ่งเป็นภัยคุกคามใหญ่ต่ออาณาจักรในแถบเมดิเตอร์เรเนียนโบราณ ช่วง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาณาจักรอียิปต์ที่เคยสู้รบกับผู้รุกรานเหล่านี้หลายครั้ง แม้ว่าชาวทะเลลุกกาจะถูกมองว่าเป็นโจรสลัดกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ที่มาแรงจูงใจและการกระทำของพวกเขายังคงเป็นปริศนา สาม การปล้นสะดมทางทะเลในชีวิตประจำวันของชาวกรีกโบราณ ชาวกรีกโบราณต้องพึ่งพาทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในแทบทุกด้านของชีวิต ตั้งแต่การค้าขายไปจนถึงศาสนาและสงคราม เมืองสำคัญส่วนใหญ่ของกรีซจึงตั้งอยู่บนชายฝั่ง รวมถึงเกาะจำนวนมาก อีกทั้งชาวกรีกยังตั้งอาณานิคมในพื้นที่ขนาดใหญ่ของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ดังนั้นบางเมืองจึงต้องพึ่งพาการขนส่งทางทะเลเป็นหลัก ต่อมาเมื่อกรีซมีอำนาจและอิทธิพลเพิ่มมากขึ้น การค้าที่เติบโตขึ้นก็ไปดึงดูดโจรสลัดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน การดักปล้นเรือสินค้าจึงเกิดขึ้น และกลายเป็นส่วนหนึ่งในสังคมและประวัติศาสตร์กรีก เช่นในงานเขียนของโฮเมอร์ที่มีการกล่าวถึงการปล้นสะดมทางทะเล ซึ่งไม่เพียงแค่แสดงถึงการยอมรับเท่านั้น แต่ยังกล่าวยกย่องวิถีชีวิตและการกระทำของโจรสลัดอีกด้วย แนวคิดดังกล่าวยังคงอยู่ต่อเนื่องมาอีกหลายร้อยปี สะท้อนผ่านในผลงานของนักประวัติศาสตร์ชาวกรีก ทิวซิดิดิส ที่ยกย่องการโจมตีเรือ หรือแม้แต่การบุกโจมตีเมืองอย่างกล้าหาญของบรรดาโจรสลัด สำหรับชาวกรีกการปล้นชิงทางทะเลกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ชาวเมืองมีอิสระอย่างเต็มที่ในการติดตั้งอาวุธบนเรือของตนเอง เพื่อป้องกันการโจมตีหรืออาจใช้เพื่อยึดเรือของศัตรู ทั้งยังสามารถเก็บสิ่งของที่ปล้นมาจากสงครามไว้ได้ แม้จะมีนโยบายเสรีต่อการปล้นสะดมทางทะเล แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่จะยอมให้เกิดขึ้นเสมอไป เพราะเมืองต่างๆยังต้องทำสงครามเป็นระยะเพื่อลดภัยคุกคามจากโจรสลัดและสร้างพันธมิตรระยะสั้นเพื่อต่อสู้กับกลุ่มโจรทางทะเล นอกจากนี้ยังจัดตั้งฐานทัพเรือในพื้นที่อันตรายและใช้เรือคุ้มกันเพื่อปกป้องเส้นทางการค้าที่สำคัญแต่ดูเหมือนความพยายามทั้งหมดจะล้มเหลวเพราะไม่สามารถต้านทานเหล่าโจรสลัดได้ สี่ กลุ่มโจรสลัดที่อันตรายที่สุด ในขณะที่อาณาจักรกรีซต่อสู้กันโดยใช้การปล้นสะดมทางทะเลเป็นหนทางหนึ่งในการทำสงครามโรมันที่มีอำนาจเพิ่มมากขึ้นก็กำลังแก้ปัญหาโจรสลัดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันตก ในช่วงสามร้อยปีก่อนคริสตกาลโจรสลัดอิลิเรียนซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในทะเลเอเดรียติกตะวันออกภายใต้การปกครองของราชินีเตอูตาผู้อื้อฉาวเหล่าโจรสลัดได้สร้างความรำคาญต่อการค้าขายของโรมันอย่างหนักจนต้องส่งกองเรือออกไปปราบและเกิดเป็นสงครามระหว่างสองอาณาจักรคืออิลิเรียนและโรมันถึงสามครั้งก่อนจะสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของโรมันและการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์แห่งอิลิเรียนองค์สุดท้ายแต่ความสงบสุขก็เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวจนสิ้นสุดการปกครองของจักรพรรดิอัลกุสตุสเท่านั้น ด้านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกโจรสลัดซิลิเซียนก็คุกคามผลประโยชน์ของโรมันในลักษณะเดียวกันโดยดักโจมตีเรือทุกลำที่แล่นผ่านฐานที่มั่นลับในบริเวณแนวชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของอนาโตเลีย ในช่วงนั้นเกาะโรสอันมั่งคั่งตกเป็นเป้าหมายหลักของพวกโจรสลัดซิลิเซียนชาวเกาะโรสจึงติดอาวุธบนเรือสินค้าและสร้างกองเรือรบเพื่อลาดตระเวนตามเส้นทางการค้าหลักทั้งยังสร้างป้อมปราการบนท่าเรือหลักด้วยผลที่ตามมาถือว่าประสบความสำเร็จเพราะการปล้นชิงของโจรสลัดลดลงอย่างมากและโจรสลัดบางส่วนก็เปลี่ยนฝ่ายมาเป็นพันธมิตรของเกาะโรส แต่ต่อมาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดปีก่อนคริสตกาลกองทัพเรือโรสอ่อนแอลงซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการแทรกแซงของโรมันทำให้โจรสลัดกลับมามีบทบาทอีกครั้ง อีกทั้งการล่มสลายลงของจักรวรรดิซิลูซิดที่ควบคุมชายฝั่งซิลิเซียเนื่องจากการรุกรานของฝ่ายโรมันทำให้โจรสลัดซิลิเซียนเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากและสร้างความรำคาญให้แก่ชาวโรมันอยู่ไม่น้อย แม้การปล้นชิงทางทะเลจะเป็นปัญหาร้ายแรงแต่โรมันก็ได้รับประโยชน์อย่างมากจากการดำรงอยู่ของโจรสลัดเนื่องจากการโจมตีของโจรสลัดช่วยเพิ่มจำนวนทาสซึ่งจำเป็นต่อภาคเกษตรกรรมและการทำเหมืองแร่ของโรมัน ห้า ซีซ่า Pompey และโจรสลัด ครั้งหนึ่งโจรสลัดได้โจมตีเรือขนข้าวที่มีความสำคัญต่อกรุงโรมจนไปทำให้เหล่าวุฒิสมาชิกโกรธแค้นเรียกร้องให้ลงโทษผู้กระทำความผิดแต่กรุงโรมกลับไม่ทำอะไรเลยส่งผลให้การปล้นสะดมทางทะเลรุนแรงขึ้น ต่อมาในช่วงหนึ่งร้อยปีก่อนคริสตกาลได้เกิดเหตุการณ์ลักพาตัวบุคคลสำคัญระดับสูงของโรมันเพื่อเรียกร้องค่าไถ่ตัวจำนวนมากซึ่งตัวประกันที่โด่งดังที่สุดคนนั้นคือ Julius Caesar ที่ถูกจับตัวไป พลูทาร์กนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกได้บันทึกเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ว่าแทนที่จะแสดงความโกรธแค้นซีซ่ากลับร่วมเล่นเกมกับกลุ่มโจรที่ลักพาตัวเขาไปโดยขู่ว่าจะสังหารกลุ่มโจรสลัดทั้งหมดด้วยอารมณ์ขันฝ่ายโจรก็ตอบสนองกลับด้วยความขบขันเช่นกันซึ่งนั่นก็เป็นการประเมินตัวประกันผู้นี้ต่ำเกินไปเพราะเมื่อซีซ่าได้รับการไถ่ตัวด้วยเงินมหาศาลเขาก็กลับมาพร้อมกับเรือรบหลายลำออกตามล่าโจรสลัดจับไปขังและลงโทษพวกโจรสลัดทั้งหมด หากการลักพาตัวซีซ่าเป็นความผิดพลาดการบุกโจมตีที่ออสเตรียก็นับเป็นหายนะที่ทำให้โจรสลัดซิลิเซียนต้องจบสิ้นลงและส่งผลร้ายแรงต่อโจรสลัดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนื่องจากวุฒิสภาโรมันตระหนักดีว่าโจรสลัดหมดประโยชน์แล้วถึงเวลาที่จะต้องทำลายทิ้งดังนั้นช่วงประมาณหกสิบเจ็ดปีก่อนคริสตกาลกฎหมายฉบับใหม่ได้มอบอำนาจที่ไม่เคยมีมาก่อนและเงินทุนมหาศาลให้กับ Pompey ผู้บัญชาการกองทัพโรมันในการต่อสู้กับภัยคุกคามจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พลูทาร์กได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสงครามแบบสายฟ้าแลบทางเรือในสมัยโบราณว่า Pompey รับหน้าที่บัญชาการด้วยตนเองโดยแบ่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมดออกเป็นสิบสามเขตแล้วจัดกองเรือกับผู้บัญชาการประจำแต่ละเขตซึ่งหลังจากกวาดล้างโจรสลัดทั้งหมดในเขตที่ตนรับผิดชอบแล้วก็ให้ไปเข้าร่วมกับกองเรืออื่นในเขตถัดไป กระบวนการนี้ดำเนินต่อไปจนกระทั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมดปราศจากภัยร้ายจากโจรสลัด หก การค้าทาสและจุดจบของโจรสลัด โจรสลัดนับพันเสียชีวิตจากน้ำมือกองทหารของ Pompey อีกหลายพันคนก็ถูกสังหารด้วยการตรึงกางเขนและขายไปเป็นทาสซึ่งดูเหมือนว่าจะมีจำนวนมากแต่ที่จริงโจรสลัดมีส่วนน้อยเท่านั้นที่ต้องเผชิญกับจุดจบอันโหดร้ายเช่นนี้ เพราะหลังจาก Pompey กวาดล้างพวกโจรสลัดได้สำเร็จความเสียหายที่ได้รับก็ทำให้โรมันไม่สามารถรักษากองเรือขนาดใหญ่ไว้ได้นานนักเพื่อป้องกันไม่ให้โจรสลัดกลับมา Pompey จึงตัดสินใจเยียวยาโจรสลัดส่วนใหญ่โดยให้ที่ดินในพื้นที่อุดมสมบูรณ์และอยู่ห่างไกลจากทะเลแก่พวกเขาด้วยการจัดการเช่นนี้แทนที่จะถูกคุกคามทางทะเลโรมันกลับได้เกษตรกรที่เพาะปลูกผลผลิตคุณภาพดีช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้น อันที่จริงหากจะกล่าวว่า Pompey กวาดล้างโจรสลัดไปจนหมดก็ไม่ถูกต้องเสียทีเดียวเพราะการที่กรุงโรมต้องการทาสอยู่เสมอส่งผลให้ชาวโรมันรู้สึกยินดีมากกว่าหากจำนวนโจรสลัดจะลดน้อยลงแต่ก็ไม่ได้หายไปจนหมดและนำโจรสลัดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจของจักรวรรดิที่กำลังเติบโตส่งผลให้เมืองซิลิเซียเจริญรุ่งเรืองเป็นศูนย์กลางการค้าทาสของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ความเฟื่องฟูของธุรกิจค้าทาสสามารถสะท้อนให้เห็นได้จากจำนวนอาคารที่งดงามส่วนใหญ่ในเมืองรวมถึงโรงละครขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับผู้คนได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนซึ่งสร้างโดยพ่อค้าทาสผู้มั่งคั่งที่ร่วมมือกับกลุ่มโจรสลัด ในศตวรรษต่อมาจักรวรรดิโรมันกลายเป็นผู้ปกครองทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโดยสมบูรณ์จนมีคำเรียกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนว่าแมโนสตรัมที่แปลว่าทะเลของเรา แต่ต่อมาในศตวรรษที่ห้าเมื่อจักรวรรดิโรมันฝั่งตะวันตกล่มสลายสถานการณ์ก็เลวร้ายลงโจรสลัดกลับมาปรากฏอีกครั้งโดยที่จักรวรรดิโรมันฝั่งตะวันออกหรือจักรวรรดิ Byzantine ไม่สามารถหยุดยั้งได้โจรสลัดมุสลิมจึงอาละวาดคุกคามเส้นทางการค้าโจมตีเมืองลักพาตัวพลเมืองชาวคริสต์ไปขายเป็นทาส จวบจนกระทั่งปลายศตวรรษที่สิบเก้าการถือกำเนิดของรัฐอิสลามและการบริหารที่เป็นระเบียบโจรสลัดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจึงถูกกำจัดจนหมดสิ้น